สาธุ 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 บัดนี้วันที่ หก เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบหก ที่ข้าพเจ้านายอัครชัยทาสี รหัส สามหกหนึ่ง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและบทต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดมนต์อย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตคุณหิทาระมาโทนานิปรามิหิจทิสติยวังชี ยะวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสารนังคโตปุเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา สมันตาจักกะวปิสุอันตราคัจฉันตุเทวตาสธัมมังมุนิอาราลสะสุนันตุสังฆโมคถังสังเคกเปจรูเปสิริสิขรตเต จันตาเรเขวิมาเนทีเประเถจะคาเมตรุวะนะคหะเนเคหะวัตถุมิหิเขตเตภุมมาจิตันตุเทวาชราธะราวิสเมยขะคันพัพนาคา ตินทันตาสติเกยังมุนิวระวะจนังสาธุโวเมสุนันตุธัมมะสวนกโรยัมวะพันตาธัมมะสวนกโรยัมวะพันตาธัมมะสวนกโรยัมวะพันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติตาติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจชนะโสทีเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจชนะโสทีเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจชนะโสทีเมโหตุสัพพทา พุทธังนะเมรตะภูตะสาลีนจิตตังธัมมังนะเมรตะภูตะสุทธิสารังสังฆังนะเมรตะภูตะสูสีรถิงเอตังนะเมติรตนังรัตนันตยวหังสัมมาสมโมสาริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตตะคุณโยคะวะสัปปะวันตังอัสมิตะยัมหิปิตเทวะยะธาติทันเทเอกังวินาตทิตะเรสมะสัมเพภะเวนะโรเกกะทาจิจะจิเรนจะปตุพุตังคัมภีระยะนะวิสยังอธิสถังวิญโยหิปฏิตะชะเนหิวิชัญญารูปังโรกัมหิเกหิจิกะถุน กถันจุปะรัพพนียังกินสันจิสุทธุงวิทิตังคุณากะ ยะตายะนะเมหิเตวะชนะตายะสุวินสุตัมปิสมุปชตังนะมาสิ สุทธปะสาธาทนังปุญญาธิกา นะมะสมุตตะมะนุ ปุณะปุณะภูมังทุกขาปมุจจะนะมุขาสรนังขตานังปุชา ปูชาระเหสุปรมังอภิปูสเนยังนิพพานาสัจจิกริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมะทะโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเรหุปะเสวนียังปะเนหิจปิสรนังขมะนียะเมวะทัสมาหิตังติรตนังสรนังขตัมหะ รันติงทิวังคณเนสุนมัสสมานาปุเชมิปุชาปุเชมิ จาปิสรนังสาสตังสุปสันนจิตตาตถานุปริ จาริยาสทารตาจะปุญญนาตถะสเก เตนะสุขีภเวมุตันเตชนะตัสสะจะสเทสทาปิสุวันทิโหนตุเยเจทะธัมมวินะยัมหิปมาณภูโตโรกุตราพิสมายโยนิยโตสุพลมังตัสโสปนิสยะจายาจะยายะอิหัมปิโหนตุ วัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทาคโล โยจักขุมาโมหะมราปภัตโกสามังพุทโตสุขโตมุตโตปนัสสะปัสสาวินโมจยันโตปะเปสิขีมังชนะตังวิเนยังพุทธังวิริตังศิรสานามามิโรกัสสะนะจะวินายกันจะตันเตสาเตเชสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจาวินาสเมตุธัมโมชโยโยวิยตัสสะสัตถุเทเสติโรกัสสะวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรมทะรสสา ธารีสตาวโหสันติกาโรสุจินโนธัมมังวรตังศิรสานามามิโมหปะทารังอุปสันตทังตันเตสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุสัทธัมมามะเสนาสุขตานุโคโยโรกัสสะปปูปะกิเลชะเสตาสันโตชะยังสันตินิโยชโกจะสวกขาตะธัมมังวิทิตังกโรติสังฆังวิทิตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีลทิติงตันเตสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุนะโมอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะมิเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวกขาตัสเสวะเตนิทักนะโมมหาสังฆสปิสุทธสีราธิทิโนนะโมอุตตมา ตายารัสสะรัตนยสะสาธุกังนะโมโอมะกติตัสสะตัสสะวัตถุยัสสปินะโมกรัมปะภาเวนะพิวันจันตุอุปทวานะโมกรัมภาเวนะสุมันติโหนตุสัพพทานะโมกรัสสะเตชนะวิธิมหิโหมิเปชวา เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาสังเกสุวิหารติกัปปิลัพทุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสิทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวาอรหันตหิทัสหิจะโรกาธาตุหิเทวตาเยปุญญนะสันนิปริตาโหนติภควันตังทัสสนยะภิกขุสังฆจะอาทโคจตุนังสุทวาสกายกนังเทวนังเอตระโหสิอายังโขภควาสังเกสุวิหารติกัปปิลัพทุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสิทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวาอรหันตหิทัสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยปุญญนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสสนยะภิกขุสังฆจะยาโนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะมยะมาอุปสังวิตวาภควันโตปฏิ สันติเกปัจเจกคถาภาสยามาติอัตโขตาเทวตาสยถาปินะมะภารวาปุระโสสมิจิตังวาพาหังปัสสารยะปชาทิตังวาพาหังสมิชายะเอวะเมวะสุทาวะเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควันโตปุระโตปตุระหงสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมกตาคตัมหะอิมังธรรมสมายังทักขิตาเยวะอปาริชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิตันรักภิกขโวสมหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิขะเหตวะอิทาริยานิละขันติปฏิตาติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเชตวา สีรังเชตวาปาริขังอิทาขีลังโอหัญจะมะเมชาเตจรันติสุทวิมาราจักุมตาสันหันตาสูสูนคาติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคัมสันติอปะยะภูมิงมหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุญญนะภิกขเวทะสาสุโรกาธารุสุเทวตาสนิปริตาโหติตถาคตังทัสสนยะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตะมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตปะ มะระ เอตปะระมาย วะเทวตาสนิปริตาเหสุงสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภาวิสันติอนาคตะมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตนังเอตปะระมาย วะเทวตาสนิปริตาภาวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิ คิสมิภิกขเวเทวกายนัง นามามิกิตาอิสมิภิกขเวเทวกายนังนามามิทาสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกโรธภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภวันโตปัจจโสสุภควาเอตถะโวจะ สีโลกัมมนุกัสมิยถาภุมมาตถาสิตาเยสิตาสริคัมพรังปหิตตาสมาหินาปุถุสีหาวะสันนินาโอ โรมะหังสาภิสัมพุนโนโอทาตมะสาพุทธาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาปิญโยปจจเตยตวาวาเนกปิวัฏเวตโตอมตยิสถาสาวเกสัสเนตเตเทวกายาภิกตาเตวิชาทะภิกขโวเตจะอตปะมะกรงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสังปตุระหุงญาณังอมนุสานะทัสนังอปเกสตะมัทสุงมัทขุงสหัสสังอาถาสันตลิงสตังเอเกสาสนังอมนุสานะมัทสุงอเปเกนันตะมัทขุงทิสาสภาพุตตาอหงตัจจะสัพพังอภิญญาภาวะกิตวานาจักขุมาตโตอมตยิสถาสาวเกสเนนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชาทภิกโวเยโวหังกิตาอิสมิคิราหิอนุภวโสตตสหัสสาวะยะขาภุมมากัปปิวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวัตตมันโตเยสสิโนโมทามนาภิกขมุภิกขุนังสามิติมุนังจะสหัสสาเหมวตายะขานันตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยะสสิโน โมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสามิติวนังสตากิลาติสหัสสายะขานาตะวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสามิติวนังอิเจเตโสภาสหัสสายะขานาตะวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสามิติวนังเวสามิตาปัจจชตายะขานาตะวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสามิติวนังกุมิโรลัสกิโกเวปุลัสสานิเวสนัง พิญโยนังสตะสหัสสังยะขานังปะยิรูปัสสติกุมพิโรรัสกาหิโกโสปะคะสามิติวนังปุริมัจจทิสังราชาทะตะหัตโถปสาสติกัมพะฐานังทิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิทัสสะภาโวอินทมนามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวัตตมันโตยะสสิโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสามิติวนังทักขิณจาทิสังราชาวิรุโหตัปปะสาสติกุมภฐานังอธิปติมหาราชายะไสโสปุตตาปิทัสสะภาโวอินทมนามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยะสสิโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสามิติวนังปัจจิมัจจทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินะคาตังอธิปติมหาราชายะไสโสปุตตะปิทัสสะภะโวอินทมนามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยะสสิโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสามิติวนังอุตตรจทิสังราชากุเวโลตุ ตัปปะสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายะไสโสปุตตะปิทัสสะภาโวอินทมนามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยะสสิโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสามิติวนังปุริมะทิสังทะตะทัตโถทักขินะทักขิเนนะวิรุหโกปัจจิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจุตโรทิสาทันทันระมานาอัฏฐสงวะเนกัปปิลวัฏเวเนสังมายามิโนทัสสาอาคูวจนิกาสทามายากุเกนถุเวเกนถุวิปูจะวิปุโตสหจันทโนกามาสโถจะกินโนวันถุนิวันถุจะปานาโทปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตตาเสโนจะคัมภโพมโพรชาชโนสโพ อาคูปจัสสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคัมภพาสหราชุภิโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสามิติวนังอัฏฐขูนภานะนภาษานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมภรัสตราอาคูปยาคาสหยาติภิยะมุนาทัตตทัตถาจะอาคูนาคายะสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปะคะสามิติวนังเยนะคาราเชสหสาหรันติทิพาทิสาปขิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนะมัชมะปตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตถานาคราชานะมาสิสุปนโตเขมมะกสิพุทโธสันหิวจาหิอุปวหยันตานาคาสุปนาสรณะมะกังสุพุทธังจิตตาวิชิระคัตเถนะสุมุทัง อสุราชิตาภัตตโรวะ สะวัสเตอินทมันโตชุดยสัสสิโนคราชันชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาวิปจิติสุติติจะมหารัตโทนะมุจิสหสัตตัญจะจะภริบุตนังสัพเพเวโรจนามกาสนัยหิตวาภาริงเสนังราหุงพัทธมุปะขมุงสมาโยธานิพันทันเตภิกุนังสามิติงวนังอโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนเทเสเตสนากายา สัพเพนันตวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกขุนังสามิติวนังเวถูจะเทวาสหารีจะอสมาจะเทเวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคูปรกิตตาสุริยันสุปนิสาเทวาสุริยมคูปรกิตตานักขัตตนิปุรกิตวาอะคูมัทวะราหกาวสุนังวสโวเสโถสโกปคาปุริทัโทเทสเตสถากายาสัพเพนันตวิทิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนมุทธมนาภิกมุงภิกขุนังสามิติวนังอัฏขุสหภูเทวาสลักมัคขิสิขาริวะอธิตกาจะโรชาจะอุมมาปุภะนิพาสโน วารุณาสหพัมมาจะอจุตาจะอเนชกาสูเรย ยะรุจิราอาคูอาคูวสวะเนชโนเทสเตสถากายาสัพเพนนตะวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตมันโตนัสสโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสามิติวนังสมนามหาสมนามนุสามนุสุตมา ขินคาบุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทคูหารโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนมาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสสิโนเทสเตระสถากายาสัพเพนันตวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตมันโตยาสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกุนังสามิติวนังสุกากะรุมหาอรุณาอาคูเวขัสสาสหะโอทาตะไคหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารักชาวิสกาจะยสสิโนทะนายังอาคาปะชุโนโยทิสาอภิสติ เทเสเตสถากายาสัพพาสัพเพนะนันตะวัทิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตตมันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกุนังสามิติวนังคิมิยาลุสตายามากันทกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาละมาเสถาโสตินามาจะอสวานิมมานราติโนอาคูอาทาคูปารินิมิตาเทสเตสถากายาสัพเพนันตวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกุนังสามิติวนังสัญญเตเทวนิกายาสัพเพนันตวิโนนามันวะเยนะคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมคิรังโอคันตินะมะนาสวังทกิโมคตรังนาคังจันทวะอาสิตาติตังสุภมาปะโตจะพุตตาอินทิมโตสหกังนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสามิติวนังสหสะพมะโรกนังมหาพมะพิติถาติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากโยยะสัสสิโสเทเสทะอิสราอาคูปัจเจกวะสะวติโนเตสัญจะมัสสิมะโตอาคาหาริโตปาริ วาลิโตเตจะสัพเพหะพิกันเต สินเทเทเวสพมะเกมรเสนาภิกามิปัสสะกัณหสะมัทิยังอัฏฐคันหทะพัทธะ ลาเคนะพัทธมัตถุโวสมันตาปริวาเทระมะโวมุจินทะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกัณหเสนังอเปชยิปณินาตระมหัญจะสะสารังกตวนะเทระวังยะถาปาวุชโกเมโขธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโธ อาสยังวะเสตจะสัพพังอภิญญะภาวะกิตวนะจักขุมาตโตอมตยิสถาสาวเกสันเนระเตมระเสนาอภิกันตา เตวิชนะธาภิกโว เตจะอัตตปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตะรากหิปะกะมุงเนสังโลมัมปิอัจยุงสัพเพวิชิตะสังคมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติอาเสวนาจะพรนังปฏิตานันจะเสวนาปุชาจะปุชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปะเทสะวโสจะปุเพกตะบุญญาตาสตะอัตตะสัมมาปฏิทิปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสันจันจะสิปัญจะวินโยสุสุกิโตสุภาสิตาจะยาวจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปฐานังปุตตะทารสะสังคโหอนากุราจกรรมตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตะกานันจะสังคโหอนะวชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโมโอปะมัทโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวโตจะสันตุทีจะกตัญญูตากาลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันตีจะโสวะจัสตาสมนันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากัญชาเอตัมมังคลมุตตมังตัปโปจะพัมมะจเรียนจะอริยสัญจนะทัสนังนิพพานะสัญชิกริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโรกาธรรมิจิตตังยสะนะกัมปติโอสังกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังอัตตาทิสานิกตวานะสัมพันธมะปะราชิตาสัมพันธโสติงคัจติตันเตสังมังคลมุตตมันติยังกิจิวิตังอิทวาหูรังวาสังแคสุวายังรัตนังปะนีนังนะโนสัมมังอันติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทตนังปะนินังอิเตนะสเจนะโสพันธิโหตุขยังวิรคังอปตังปณิตังนะธัมมะคาสังยามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมันทิกินจิอิทัมปิธัมเมตนังปะนินังเอเตนะสเจนะโสพันธิโหตุ ยังพุทธเศรษโธปริวันนะยิสุจิงสมาธินานันตาริกัญญามหุงสมาธินาเตนะสามโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณินังเอเตนะสเจนะโสพันธิโหตุเยปุคราอัฏฐสตังปัสถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทิขเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหภรานิอิทัมปิสังเคตนังปณินังเอเตนะสเจนะโสพันธิโหตุเยสุปะยุตตามนาสาหัพเหนะนิกามิโนโคตมะสาสะนัมหิเยปฏิปตาอมตังเวขันหะรัตถามุทานิพุติงพุชกะมานาอิทัมปิสังเคตนังปะนินังเอเตนะสเจนะโสพันธิโหนตุขีนังปุรณังนะวังนัตถิสัมภวังวินันตะจิตตายะติเกภวิสมิงเตขินะพิชาอวิรุณหิฉันทานิพันตีนิพันติธีรายะถาตัมปะทิโปอิทัมปิสังเคตนังปะนินังเอเตนะสเจนะโสพันธิโหนตุ อัตตาหเวชิตังไสโยวจายัง อิตราปชาอัตตทันตัสสะปุรสะนิจังสัญญตะสนิโนเนวะเทโวจะคัมภโพนะมาโรสหพัมมุนาชิตังอปชิตังจริ กะยิราตถารูปสะสันตุโนภาสิตะมิถังเตนะภควตา ภควตาชนะตาปัจจตาอรหันตาสัมมาสัมพุทเทนะอัฏฐตุมเหมาอนุสวะอนุสเวนะมาปรัมมะปะรายะมาอิติกิระยามาปิกะสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมานยะขะเหนะมาอาการะปะริวิตะเกนะมาปจิตทิฏฐินิสมานัคติยะมาภพรูปตายาตายะมาสัมมโนโนคารุยะถายะถาอิเมหิอัตตนวะชาเนยาถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาสัมวชาอิเมธัมมาวิญโยคะราหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมัยหินาอหิตายะทุขายะสวันตันติอัฏฐตุเมเหปัจฉหายาทะยะถา ตุมเหอัตตนวะชายเนยยาถะ อิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปสันธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาหินาหิตายะสุขายะสวันตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชะวิหารยาถาติ อุปนิยติชีวิตมัมปยุงชาลูปนิตสะนะสันติตานาเอตังพยังมรณเน เปขามโนปุญญานิกะยิราธะสุขาวหะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมัมปยังชลูปนิตสะนะสันติตานาเอตังพยังมรณเนเปขามโนโอกามิสังปัจเหสันติเปโขโยทะกายนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตสะสุขายะโหติยังชีวมโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรคันติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมะวหานิเอสานิสังโส ธัมเมสุจินเนนะทุกติงขจติธัมมจารีสัมเพสังขาราอนิจจติยะถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิมพินทันทติทุกเขอาสมโหวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยะถายะถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิมพินทันติทุกเขอาสมโหวิสุทธิลา วิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนันตติยะถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิมพินทติทุกเขมะเอสะมะโขวิสุทธิยาอนะอปัตนะกถานะเมเกทุติยังอาหุงตติกาเอเอตทัญญายะเมทวีตังคันหายะอุปนกังพาหุงเวสนังอัญยันติปภาตานิวนานิจะอา อารามลุขะเจตยานิมนุสาพยติสตาเนตังโหสนังเขมังเนตังสนะมุตตมังเอเนตังสนะมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจันติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจเนสัมมันปัญญายะปัจจติทุกขังทุกขสะมุปถังทุกขสะจะติกมังอริยัญจะอัตถังขิกังทุกขุปะสะมาคะมินังเอตังโขสนังเขมังเอตังสนะมุตตมังเอตังสนะมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจันติ อตีตังนวาคะมายะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่คำนวณถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่มาไม่ถึงยะถาตีตัมปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงมาแล้วและสิ่งนั้นก็เป็นละไปแล้วและสิ่งที่มาไม่ถึงก็เป็นยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามะลุพรุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้น นั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาชีวะกิจจะมาตัมปังโกชัญญามรณังสุเวพึงความเพียรเสียนี้แล ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งหายโนสังคารันเตนะมหาเสนะมัจจุนาเพราะความผิดเพี้ยนกับผู้กับมัจจุราชผู้มีเสนาอย่างนั้นย่อมมีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตปิงโอหันตะมะนันทิตังตังเวพันเทการันโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกผู้บุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนแล้วนั้นว่าผู้มีราตรีหนึ่งเดือนด้วยประการนี้แลชราธรรมโมมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจนความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหิพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะละพ้นความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะละพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพปิ สเพหิเมปิยหิมานาเปหินาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของเราเจริญใจทั้งหลายปวงกัมมสะโกมหิธัมมทายโทกัมมโยธานิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมของตนเรามีกรรมผู้ให้ผลเรามีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่อาศัยยังกัมมันยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปปะกังวาตัสสะทายโยโทภวิสามิเราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราต้องรับผลนั้นสืบไปเอวังอัมหิอภิหังปัจจะเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่นี้ทุกวันเทินทุกคำปัจจาจินิทุขาพยัมปัตตาจินิพยาโสกปัตตาจินิโสกาโหตุสัพเพปิปนิโนเอตาวตาจะอัมหิ สัมภตังปัญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติตาปฏิสิทธิยาทานังทานตุสถายะศีรานักตุสัพพทาภวนาภิรตาโหตุคันจันตุเทวตาคตาสัพเพทุฏฐาปรัมปตาปัจเจกกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธมิสัพพโส เยเทวตาสันติวิหาระวิสินีถูเปคะเรพุทธิคะเลแต่หิงแต่หิงตาธรรมะทาเนนะพรตุปูชิตาโสทิกโรนเตหะวิหารมัทะเลเถรามัชมะตาวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปสากาขมาจะเทสานิขมาจะอิสราสปานุภูตาสุขิตาพรตุเตสราภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทชาตะอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสเพปิทุกขสารกาลุนตุสังขยังถาตุจิรังสัตตังธรรมโมธรรมธาราจะปุคราสังโฆหนตุสัมมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสธรรมโมสเพปิธรรมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยะมาธัมเมอริยัมปะเวทิเต ปุญญาสิธานิกตังสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภคิโนหนตุสตานันตปะ มานกาเยปิ เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปิยาทิฏฐาวาอัญเยมัจจตะเวริโนสตาติทันติทันติถันติโลกัสมิงเตกุมาจตุโยนิกาปัจเจกจะตุโวกราสังสารันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตชะยังเยจิมังนปะชานันติเทวาเนสังนิเวทยุงมยาทินานะ ทินานะปุญญานังอนุโมทานะเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหตุอเวราสุขชีวโนเขมปะทันจะโปปันตุเตสสาชิมะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดามี บิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งแต่อยู่โลกเกิดภพสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์ทั้งหลายนั้น ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทำแล้วขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่ามีเวรกันขอจงอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงทางเกษมสันต์ขอความหวังดีของสัตว์ทั้งหลายนั้นจงสำเร็จ ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยโดยการสวดสาธยายมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถานี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านายอัครชัยทาสีขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงและขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกทางธรรมขอเทพทั้งหลายโปรดอนุโมทนาบุญในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุเคราะห์ให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ด้วยทุกๆประการเทอญ สาธุสาธุสาธุ